วันนี้ก็สาดแสงตะวันนะครับ อันนี้คืออ้อยเขตนครราชสีมาเรานะครับ ระหว่างเขตโนนสูงกับอำเภอคง แต่เราส่งโรงงานน้ำตาลพิมายได้นะครับ พิมายหรือว่า ขามสะแกแสงได้นะครับ นี่ครับ อ้อย ส่วนอันนี้ผมเก็บไว้ทำพันธุ์ครับก็ประมาณสัก 3 เมตรได้นะครับ นู่นนะครับ เป็นอ้อยใหม่ ครับ ผมก็เลยแวะ ออกมาข้างล่างมันมีน้ำขัง ครับแปลงนี้6 ไร่นะครับ ที่ผมเอาไว้ทำพันธุ์ นี่นะครับ ปีนี้ก็คงจะ ต้องปลูกหนักครับ ก็เหลืออีกจะลงอีกประมาณ 40 ไร่นะครับ จะเอา เจ้าขอนแก่น3ที่ปลูกไปให้ดูนะครับ ปลูก นี่ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะครับยูเรียก็ไม่ได้ใส่ นี่ผมยืนอยู่บน ถนนนะครับนี่คือถนนตัดผ่าน ฝั่งนี้ก็เป็นข้าว ป่าข้าวลุงครับ ก็ประมาณสัก 2 เมตร 3 เมตรได้ นี่ครับพอดี ผมออกมาดูวันนั้นผมว่างผมก็เลย มาลอกกาบออก ครับ เดี๋ยววิดีโอมันจะตัดนะครับ